สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคนคลิปนี้ครูลิฟจะสอนทำแกงกะหรี่เนื้อใส่ฟักเขียว ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มลงมือทำได้เลยครับ ใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลาง ใส่น้ำมันเนย ใส่หอมแขก ผัดมาได้ 5 นาที ใส่มะเขือเทศ ผัด 3 นาที ใส่กระเทียมบด ขิงบด ผัดคลุกให้เข้ากัน 3 นาที ใส่พริกผงอินเดีย ขมิ้นผง ผงกะหรี่ มาซาล่า ผัดคลุกให้เข้ากัน ใส่หัวกะทิ ผัดคลุก ใส่หัวกะทิมาได้ 2 นาที ใส่เนื้อ ผัดคลุก ใส่พริกจินดา ผัดคลุกให้เข้ากัน ปิดฝา 10 นาที ใส่น้ำตาลปี๊บ เกลือแกง คนให้เข้ากัน ใส่ฟักเขียว คนให้ทั่ว ปิดฝา 3 นาที ใส่หางกะทิ เร่งไปใช้ไฟกลาง จากนั้นคนให้เข้ากัน ปิดฝา 4 นาที น้ำแกงเดือด เบาไฟ ใช้เป็นไฟอ่อน ปิดฝา ปิดฝามาได้ 10 นาที ใส่หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ คนให้ทั่ว ปิดฝา ใส่หอมหัวใหญ่กับมะเขือเทศได้ 5 นาที ใส่ผักชี คนให้ทั่ว คนทั่วแล้วปิดไฟได้เลย เรียบร้อยนะครับ หอมกลิ่นเครื่องเทศ เผ็ดนำนิดๆ หวานมัน กลมกล่อม อร่อยมากๆเลยครับ ลองทำดูนะ เครื่องเทศทุกอย่างมีขายในเพจนะครับ ตลอดจนพวกเครื่องไม้เนาะ
ครูลิฟมีคอร์สเรียน 8 คอร์ส ต้มซุปสูตรต้นตำรับ ทำแกงกะหรี่อร่อยด้วยตัวคุณเอง ข้าวหมกและบริยานี่ โรตีนมเนย นานและมัตตบะ ทำแกงกะหรี่อร่อยด้วยตัวคุณเอง 2. ทำซาโมซาง่ายๆด้วยตัวคุณเอง ครัวบ้านงาน สำหรับคนที่สนใจจะเรียนทั้ง 8 คอร์ส ครูลิฟมีโปรโมชั่นพิเศษจากราคา 4,192 บาท เหลือ 2,999 บาท